สรุปการศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางไผ่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ปัจจัยความสำเร็จด้านการพัฒนาเครือข่าย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางไผ่ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางไผ่มีการสำรวจและประสานงานกับผู้มีความรู้ความชำนาญด้านต่างๆ ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และเจ้าของแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ชุมชนตำบลบางไผ่ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาประชาชนในตำบล ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางไผ่มีการวางแผน รวมกับภาคีเครือข่าย ในระดับตำบลทุกภาคส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านวางแผนรวมกับผู้นำชุมชน เช่น ร่วมประชุมวางแผนกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางไผ่ ในการทำงานร่วมกับเครือข่าย ร่วมนิเทศติดตามทุกกิจกรรม ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางไผ่ ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU รวมกับภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับประชาชนในชุมชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลบางไผ่ เทศบาลตำบลบางไผ่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางไผ่ สรุปประเด็นปัจจัยความสำเร็จของศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางไผ่ 1. ความจริงใจของภาคีเครือข่ายที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันแก้ปัญหาทำให้เกิดเป็นองค์กรที่มีเอกภาพ 2. ความเข้มแข็งของผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนเกื้อกูล ช่วยเหลือ และร่วมจัดกิจกรรมจนประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ 3. สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการแต่ละด้านในการทำเกณฑ์ประเมินอย่างชัดเจน 4. ผู้บริหารให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง 5. ครูมีความตั้งใจในการปฏิบัติงานพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และลงพื้นที่แม้ในวันหยุด